สบายดีฐานผสมวันนี้เฮาก็อยู่ที่บ้าน่าวต่อมและสาวจอยเนาะมาเบิ่งบรรยากาศที่บ้านนาดีมีทต่ผภูผาภูเขาอ้อมรอบรอบบ้านเลยตอนนี้เฮาก็มาพักที่บ้าน จอยหนา่มสาวลา,าวไทยอตอนนี้เขาก็จะกลับเตรียมกลับบ้านกลับช่องแล้วเนาะท่านผู้ชม,มบรรยากาศดีนะบรรยากาศอยู่บ้านจอดจอยผูเขาหอมรอบบ้านเลยมาเบิ่งบริเวณสภาพบรรยากาศ ที่บ้านนาดีกนบรรยากาศสุดยอดเลยท่านผู้ชมภูผาภูเขาอ้อมบ้านมาบ่งบรรยากาศ อบรรยากาศจะแบบมั่วๆนิดนึงว้าวนี่หลังบ้านบบาวตอมกับชาวจอยเนี่ยกำลังสร้างเพิ่นจะเช็คออกนะนี่นี่ก็รถเพิ่น ไปเบิ่งน้องสะกันนี่มีอ้อยอ้อยปตคลายนี่คือผักนางตู้โอเคล้วผักนางตู้โอ้มัพริกมีเยอะแยะเลยท่านผู้ชม อันนี้คือสะน้ำเนาะสะน,สะน้ำสะน้ำสาดจอยนีย่อยู่หลังบ้านคน,นจะเลี้ยงป่าเนาะส่วน,นแขมริมริมน้องสามีมักพริกมักพริกมักพริกมักเผ็ดเนาะมักเผ็ดโอ้ยสุดยอดเลยบรรยากาศ เพราะว่าเรากลับมาแต่ว่ามาตอนเมื่อวานประมาณสี<ม>่โมงห้าโมง<ม>ถึงบ้าน<ม>ชาจอยพอดีเราจะได้กลับวันนี้เราจะได้กลับแล้วนะกลับที่บ้านนาเกาะบ้านนาเกาะแก้วเดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วล่ะ มีอ้อยซะด้วยโอ้ยบรรยากาศก,ก็มหม้อแท้วะอือน้ำก็ใกล้จะแห้งแหละน้ำอันนี้ น้ำน้องสะน้องปลาน้ำอาจจะกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ขุ้นคุณนิดนึงม,มีอ้อยด้วยอ้อยอ้อยอ้อยน,นี่เขาอ้อยพเน,นะพอะพ่นสีออกมาปลูกพนน่นออกมาจากฝั่งไทยพ่น,นี่ย โอ้ฮอนอโอ้ได้ปมน้ำพ่นใช้น้ำน้ำสะเนาะเป็นแบบใช้แบบว่าหดหดดันเครื่องปลูกิันเอาน้องสะนี่น้ำน้องสะมาหดอ้อยหดมัน ขอกไก่ว้าวไก่สาวจอยกำลังพักอยู่ มักเพชรก็เหี่ยวเหี่ยวอะไอันนี้คือคือผลจะทำห้องน้ำเนาะห้องน้ำเพิ่งวางท่อแต่ยังบม่ทันเหตุห้องน้ำเลยผลจะเหตุบานตัวนี้ตัวเช็คออกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วผลจะเหตุห้องน้ำ หมักแล้วก็มังคูมังคูงคเหลือน้อยเดียวเนาะอืตอต้นยังอันนี้มะนาวมะนาวพันมาจากประเทศไทยพอนำมาจากสุรินเนาะ ม,มาจากสกลนครหมากนาวหมากนาวพันธ์เลยนี่ท่านผู้ชม จักปันจักปันหน้าปันเนีายกว่าเครื่องสีเครื่องสีมันมันสับปะหลัง